หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขายบัตรเติมเกมออนไลน์ item code ID เกมออนไลน์ หรือว่าจะเป็นบริการเติมเกมถูกสุดในประเทศไทยนะครับ ต้องเว็บนี้เลยนะครับ ขั้นเทพนะครับ ไม่โกงไม่เกรียนนะครับ ใช้ดีจึงบอกต่ออย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะครับ โอเคครับผมก็ขอสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับ ก็ในคลิปนี้เดี๋ยวจะพามาดูเป็นเหมือนเป็นบั๊กนะครับ หรือวิธีเข้าไปแอบในตู้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็จะเป็นนี่นะครับคลิปจาก Free Fire มีมีมอินเดียนะครับผมโอเคครับประมาณนี้นะครับ ก็เขาจะเอารถเนี่ยนะครับ ดันตัวเข้าไปนะครับผมให้เพื่อนเรานะครับขับรถดันเราเข้าไปในนี้นะเราไปยืนอยู่หน้าตู้นะครับ ปิดเสียงก่อนเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เห็นไหมใช้รถดันเข้าไปนะครับรถอะไรก็ได้นะครับ ดันเข้าไปเห็นไหม ก็จะไปอยู่ในตู้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหม ง่ายๆนะครับนี่คนวิ่งมาแล้ว เฮ้ยรอครับเตรียมตัวรอครับเอาต้นกล้ามาตอนนี้นะครับ ต่อยหัวทีเดียวแตกครับผมเรียบร้อยโอ้โห <laughs> เห็นไหมเอารถดันเข้าไปนะครับปึ๊บ นะครับง่ายๆเลยนะครับผมต้องนั่งด้วยไหม หรือว่ายืนมันก็เข้านะครับ ประมาณนี้ <laughs> ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ แต่ว่ามันโกงนะผมว่ามันโกงนะแต่ว่าเขาจะเอาออกแล้วนะครับ หลังจากอัปเดตนี้รู้สึกว่าจะไม่มีตู้วางแบบนี้อีกแล้วนะครับ ตู้จะมาจาก AirDrop จากเครื่องบินเท่านั้นนะครับ เหมือน AirDrop ทั่วไปแสงสีเหลืองนะครับ ก็คือจะ drop จากเครื่องบินเท่านั้นแล้วนะครับผม โอเคเนาะประมาณนี้นะครับโอ้โหตอนนี้ใครจะเล่นต้องลองเอาไปใช้เล่นดูก่อนนะครับ แต่อย่าไปเกรียนเยอะเกิน <laughs> เดี๋ยวโดนแบนนะครับผมโอเคครับประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ใครที่ยังไม่ได้รับอย่าลืมมารับนะรางวัล login นะครับ อันนี้รับไปแล้วนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็ได้สามารถรับของได้สูงสุดแล้วนะครับ สามารถแลกได้หมดแล้วนะครับโอเคเนาะตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมใหม่กันบ้างนะครับ จะเป็นปืนคิดคู่แบบนี้นะครับ ปกติปืนนี้นี่มัน โกงอยู่แล้วนะ ผมคิดว่าใน 4v4 เนี่ยเล่นคู่นะครับ ตอนผมเล่นนะ3 win แรกเนี่ยผมชนะ 3-0 เลยนะ พอทีมตรงข้ามมันจับปืนคิดคู่เท่านั้นแหละนะครับผมปืนผมนี่แบบ ขนาดผมยิงหัวผมยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะบางทีอ่ะคือมันอัดตัวแป๊บเดียวแตกเลยอ่ะปืนนี้มันโกงมากนะครับ คือมันปูดเดียว ไวมากจากคนเล่นไม่เก่งอ่ะจากคนเล่นไม่เก่งอยู่ดีเก่งขึ้นมาเฉยเลยอ่ะเล่นปืนคิดคู่นะครับผมเพราะมันอัดตัวแล้วมันแตกไวใช่ไหม นะครับไม่ได้ผิดที่อัดตัวนะ แต่ว่ามันเป็นปืนที่แบบทั้งอัดตัวทั้งอะไรเนี่ยมันไวมากนะครับ มันสำหรับอัดตัวโดยเฉพาะเลยนะปืนนี้นะไม่ต้องยิงหัวก็ได้นะเพราะว่ามันลั่นไวมากนะครับและโกงมากนะครับ ไม่เชื่อลองเล่นดูได้ <laughs> คิดคู่หลายคนอาจจะแบบโอ้โหเจอคิดคู่เข้าไปนี่ลูกซองยังร้องอ่ะ <laughs> ลูกซองยังร้องอ่ะนะครับแล้วบวก damage อีกนะครับบวกระยะ2อีก skin นี้บอกเลยว่าโคตรโกงแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะเอา skin ปืนออกไปก่อนนะครับผมโอเค ตามนี้นะครับยืนยัน ขอให้ออก9เพชรนะครับไม่เคยออกกับเขาเลยนะครับ9เพชรไป มา9เพชรของเรานะครับขอให้ออกนะครับ โอ้โหไม่ออกแน่นอนนะครับดูทรงแล้วนะครับไปกันต่อนะครับผม น่าจะเสียหมดตู้หรือเปล่า ของมันต้องมีอะหมดตู้อีกแล้วนะ <laughs> ไม่หมดก็เกือบหมดแล้วผมว่านั่นไปอีกแล้ว ผมว่าหมด ไหมโอ้โห ไม่หมดก็เกือบหมดอันสุดท้ายเกือบหมดอะนะครับลองอันสุดท้ายอะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกเถอะโอ้โหนั่นไงโอ้โห ดูแววรอบนี้ออกกล่องศพปะเนี่ย นั่นไงโอ้โหหมดตู้เป็นไง หมดตู้ โอ้เซ็งหมดตู้อีกแล้วเหรอ ทำไมหมดตู้เกือบทุกรอบเลยอ่ะ ความรู้สึกไม่ดีเลยหมดตู้ทุกรอบนะครับผม อ่ะรู้สึกว่าจะมีกิจกรรมเพชรอยู่ตรงไหนวะอ่ะตรงนี้กิจกรรมสายฟรีเนาะก็เล่นแค่5เกมก็ได้รับกระทะแล้วนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับ โอเค ลองเล่น10รอบรับท่าทาง yes ท่าทางดีดกีตาร์ตรงขาว่ะ ไอ้เหี้ยยังเท่อะ ของฟรีนะครับเยอะแยะเลยนะครับตามนี้อันนี้ก็ login นะครับทำภารกิจนะครับรับชุดฟรีเหมือนกันเอามาแลกชุดฟรีตรงนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีพอสมควรนะครับผม กิจกรรมสุ่มเพชรอยู่ไหนวะตรงนี้เติมเพชรเดียวเหรอรับไปเลย บัตรสร้างห้อง กิจกรรมสุ่มเพชรมันอยู่ตรงไหนกิจกรรมนี้ก็ไม่ใช่อ่ะ นี่เหรอกิจกรรมนี้เป้า อ๋อใช่ด้วยครับผมนะเดี๋ยวจะลองสัก600กว่าเพชรนะครับ600กว่าๆนะผมจะไม่เพิ่มเรทนะเพิ่มเรทมันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ ผมว่ามันอยู่ที่การสุ่มมากกว่านะครับอ๋อแต่นี้สุ่มไปแล้วด้วย40ครั้งนะครับ สุ่มไปแล้วเรียบร้อยโอ้โหจบแล้ว โอเค180ผมจะลองสุ่มสักหน่อยนึงแล้วกัน อ่ะผมไม่ได้เป็นคนมาสุ่มไงปุ๊บ ผมว่าไม่ออกแล้วล่ะมันจะออกช่วงแรกๆอ่ะนะครับผม มาสุ่มไปแล้วด้วยเรียบร้อย ไม่ต้องสุ่มต่อแล้วมั้งสุ่มไปแล้ว นั่นไงมีแต่เกลือส่วนมากมันจะออก180เพชรเนี่ยนะครับ10ทีละ10ครั้งมีโอกาสได้มากสุดแล้วนะตั้งแต่สุ่มมานะครับกิจกรรมพวกนี้มาบ่อยนะครับอ่ะ99เพชรมานะครับแต่อยากได้900ไง900น่าจะไม่ออกแล้วมั้งนะครับ แต่ก็ยังคุ้มอยู่นะครับ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บหน่อยไม่อึ๊บเลย อึ๊บหน่อยดิ โอ้ยนอ <laughs> โอ้ยนอ ไม่คุ้มเลยดูโอ้โห โอ้โห โอ้โหขาดทุนยับๆครับเอามาทำไมเนี่ย ขาดทุนยับๆเอาไปอีก180เพชรครับผม โอ้ดูแล้วน่าจะ ไม่คุ้มแล้วนะครับมันไม่มีของอะไรที่มันจะให้แล้วอ่ะตรงนี้มันครบไปแล้วนะครับ นั่น นั่น เกลือเน้นๆเกลือเน้นๆ900ไม่ออกเลยเห็นไหม ออกให้สักครั้งก็ยังดีนะครับ900เนี่ยมันจะแบบต่อทุนได้ยาวเลยนะ เป็นอะไรที่ต่อทุนได้ยาวเลยนะครับไม่ออกนะ ไปกันต่อนะครับ ไม่น่าจะออกแล้วล่ะดูจากทรงนะครับ เอื้อ99เพชรมาวะ99เพชรมาก็ยังดี เกลือสุดๆเรียบร้อย เกลือเน้นๆครับ อึ๊บ ทำไมไม่ออกอ่ะ อีกครั้งสุดท้ายครับผมนะ ไม่ออกก็พอแล้ว ปึ๊บ900โอ้โห เกลือเกิน บางทีมันก็บั๊กนะบางรหัสอ่ะคือแบบได้มา 3-4 หมื่นเพชรเลยนะแต่ว่ารหัสมันก็ยากที่จะบั๊กนะครับ อึ๊บ ไม่ออกนะครับไม่ต้องลุ้นละยังไงก็เกลือ ดูแล้วมันออกแต่เกลือแล้วเนี่ยมันล็อกเกลือไว้ให้อ่ะ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคละนะครับผม โอเคเสียเพชรไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่มันได้ของไปแล้วไงนะครับประมาณนี้โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย